สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ มาตัด นาคราชดำนะคะก็อยู่ในตระกูลหน้าวัวใบวันนี้นะคะก็จะมาตัดอาจจะได้แค่ตัดนะคะตัดลักษณะต้นที่เขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์นะคะตัวหน้าวัวใบอีกตัวหนึ่งนะคะเราเรียกหน้าวัวใบชนิดนี้ว่านาคราชดำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านที่กำลังรับชมมาขยายพันธุ์หน้าวัวใบเนาะวันนี้อยู่ในตระกูลหน้าวัวใบแต่เราเรียกเขาว่านาคราชดำนะคะก็จะนานแล้วล่ะจนรากเขาลอยออกมานะคะลอยออกมานานถ้าพินิจตัดก็คงจะแตกหน่อแตก ลูกใหม่เกิดขึ้นมานะคะก็ไม่ได้ตัดเขาสักทีวันนี้ก็มาตัดให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะว่าจะตัดแบบไหนลักษณะไหนนะคะก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็มาขยายพันธุ์กันเนาะใครที่มีต้นไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนหรือตระกูลหน้าวัวใบก็จะใช้ ลักษณะเดียวกันในการขยายพันธุ์นะคะในการตัดยอดเพื่อไปขยายพันธุ์จะใช้หลักการเดียวกันนะคะวัสดุปลูก ต้นไม้ในตระกูลนี้ก็จะใช้เพียงมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้จะเล็กจะใหญ่เราก็ใช้มะพร้าวสับตามขนาดของต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้ มาตัดกันนะคะเพื่อขยายพันธุ์พอเวลาเราขยายพันธุ์นะคะเราจะได้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ๆด้านบนนะคะส่วนยอดก็จะได้ฟอร์มที่สวยต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างเราก็จะ ได้หน่อที่เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็วางมีดลงไปค่ะ ค่อยๆวางมีดลงไปนะคะเนื่องจากว่าต้นไม้ต้นใหญ่ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะก็คือตัดลงเฉียงลงไปเพื่อเวลาเราลดน้ำตอของเขาจะได้ไม่เน่าให้น้ำลงผ่านได้โดยสะดวกน้ำไม่ขัง ก็ได้ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปเราก็จะ ลิดใบออกใบด้านล่างให้ลิดใบออกนะคะที่ ประมาณสัก3ใบ 2-3 ใบด้านล่างแกะออกมาเลยค่ะ แล้วเราจะนำลงไปแช่ใน น้ำยาวันนี้จะเป็นน้ำยาเร่งราก ก็จะเตรียมน้ำเอาไว้นะคะประมาณ3 ลิตร เราจะใส่น้ำยาเร่งรากลงไปนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 2-3 ฝาต่อน้ำ3 ลิตร ใส่ยากันเชื้อรานะคะประมาณ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราจะแช่เอาไว้ ประมาณ1ชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนได้นะคะส่วนตัวพี่นิดเองพี่นิดก็จะแช่ไว้1คืนพอรุ่งเช้าก็เอามาปลูก ก็จับส่วนที่เราตัดมาแช่ลงไปเลย นะคะในคลิปถัดไปก็มาดูวิธีการในการปลูก ขยายพันธุ์ต้นพญานาคราชเอาไว้นะคะและวิธีการบำรุงต้นตอด้วยนะคะสำหรับตอ ตรงนี้เราจะทาด้วยปูนแดง เพื่อ ยับยั้งเชื้อโรคต่างๆหากมีการตัดทุกครั้งต้องทาด้วยปูนแดงนะคะ ก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดี